Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
Direct นะครับ หรือว่า Direct นะ <laughs> ถ้าอ่านเป็นคนไทยเหมือนอาจารย์ต้นนะ ก็ได้พิดิกไว้นะว่าตอนนี้ แนวของLUNC นะครับกำลังทำทรงที่จะยกขึ้นไปในขา A ในรอบ 2 นะ เพราะว่ามันจบ A B C D แล้วเนาะในรอบแรกในขาย่อนะครับ ขาย่อละ แต่ตอนนี้นะครับกำลังตั้งขาขึ้นมาใหม่ขา A เป้าหมายก็คืออยู่ที่ เท่าไหร่นี่ 16,000เนาะ17,000นะ ราคาดอลลาร์นะครับ 17,000นี่ก็คือราคาก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 34ป่ะ36นะครับ36 หรือว่า 40 40 นั่นแหละราคาไทยนะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะว่าอันนี้มัน 30 ใช่ไหม ขึ้นไปอีก step หนึ่งก็น่าจะ 40 นะ 40ถึง50 ได้นะครับ ก่อนที่มันจะย่อลงมาแล้วดีดตัวพุ่งขึ้นไปต่อตาม bull run นะครับ อันนี้ที่เขาคาดการณ์นะ โดยลักษณะของเขาก็คือย่อเป็น A B C D แล้วก็ push ขึ้นไปเนาะหรือว่ากระโดดขึ้นไปนั่นเองในลักษณะของ bullish นะครับ ถ้าสถานการณ์ bearish ก็คือทิ้งดิ่งตรงต่อนะ ตอนนี้ราคาบิตคอยหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะ bullish ขึ้นไปนะ อันนี้ก็ เชื่อครึ่งนะครับ เชื่อครึ่งไม่ต้องเชื่อครึ่งนะครับ ว่ามันจะไปอย่างนั้นนะเผลอๆอาจจะเป็นลักษณะที่ 2-3 แท่งนะครับ ดีดขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้นะ ในกรณีที่มีการเผา total supply ของ TFL นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะไปยังไงต่อ ส่วน Crypto News Portal ก็ได้ออกมาพูดนะครับ ว่าเหมือนออกมาบ่นๆเหมือนกันแหละว่าช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันนิ่งจังเนาะ ก็ LUNC นะครับ การเผาภาษีในสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงอยู่ในระดับต่ำอยู่ใช่ เพราะว่าทำไมมันถึงต่ำเนาะมันเขาก็บอกว่าการเผาภาษีลดลงอย่างมากนะ เราเห็นการเผาไหม้โดยเฉลี่ยประมาณ 20 ล้านนะต่อวันนะครับ ก็ ยังมีการรอคอยอยู่ว่าในห่วงโซ่เนี่ย Terra Classic นะผู้คนกำลังรอกระบวนการของ TFL ให้เสร็จสิ้นกับสถานการณ์ตอนนี้นะหนึ่งคือ TFL ต้องเคลียร์ให้จบแล้วภายใน เนี่ยสิ้นเดือนเนี้ยแต่ละคนก็บอกว่าเออมันจะจบในสิ้นเดือนนี้ ถ้าจบในสิ้นเดือนนี้จริงนะครับ ทุกอย่างมันต้อง เดินต่อแล้วครับ ทุกอย่างมันต้องชัดเจนแล้วทางด้านdevelop เองก็ developer เองก็ต้องมาโพสต์ว่าการอัปเดตนู่นนี่นั่น มันก็ต้องมาด้วยนะครับ แต่ถ้า Developer ยังนิ่งอยู่นักพัฒนายังนิ่งอยู่ ทั้ง Validator ต่างๆก็นิ่งอยู่นะครับ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนถูกเซตไว้ให้รออยู่ รอใคร รอในที่นี้ก็คือรอ TFL ครับ รอ TFL ให้เคลียร์เขาตัวเขาเองให้จบ นะ แต่ละคนไม่ว่าใครก็ตามครับตอนนี้ที่เราถือครองเจ้าตัว LUNC อยู่ทุกคนจดจ่อและเฝ้ารอว่า TFL จะเผาเมื่อไหร่ใช่ไหม สรุปวันเวลาเขาก็ไม่ได้ออกมาบอกนะว่า TFL จะเผาเมื่อไหร่ แล้วเขาจะยุติ ตอนไหนแต่ที่ศาลตั้งไว้ก็คือ 31 สิงหาเนาะกรกฎาคมสิงหาเนี่ย ช่วง 2 เดือนเนี่ยต้องเคลียร์นะครับ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้จบ แต่การที่เขาจะเผาหรือว่าเคลียร์เหรียญหรือว่า key ที่เขาถือครองเหรียญ LUNC และ USTC อยู่เนี่ยเขาต้อง burn ทิ้งนะครับ เขาต้องเผากระเป๋าเผา address นั้นทิ้ง ไปให้จบก่อนนะครับ ทุกคนก็เฝ้ารออยู่ เพราะว่าถ้าเผาปริมาณที่ค่อนข้างมากอย่างที่เราวิเคราะห์กันในไลฟ์ก่อนๆหรือว่าคลิปก่อนๆเนี่ย ก็คือ 2.4 trillion เนาะ 2.4 trillion ตอนนี้มันอยู่ที่ 6.7 นะครับ หายไป 2.4 มันก็จะเหลืออยู่ 4.4 4.5 trillion 4.5 trillion เยอะขนาดนั้น มันจะลด มันจะเพิ่มมูลค่า LUNC ไปสักเท่าไหร่นะครับ แล้ว LUNC ไปสักเท่าไหร่ ส่วน USDC เนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณเท่าไหร่ เยอะอยู่นะ ที่เขาบอกว่าเขาถือครองอยู่นะ USDC เยอะอยู่นะครับ ก็ถ้า burn ไปก็ถือว่าหายไปครึ่งต่อครึ่งเลย USDC อ่ะ ถ้าเขาเผาทิ้งไปนะครับ ถ้าหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยจริงๆ ก็ USDC เต็มตัวไปสู่1ดอลลาร์ไวกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ส่วนข่าว LUNC เนี่ยผมหาได้น้อยมากๆจริงๆ เพราะว่าทางด้านGenius Lab เองก็ไม่ได้โพสต์อะไรไม่ได้อัปเดตอะไรส่วนทางด้านของ TFL เองก็เงียบกริบครับ เงียบกริบจริงๆนะ ตอนที่เขาออกมาพูดเรื่องว่า ใครที่ถือกระเป๋าอยู่ใน bridge ในตัวที่สะพานของTerra Station ป่ะไอตัวนั้นนะผมจำชื่อไม่ได้ละ ตัว Stark เนี่ย นั่นแหละครับ ก็ให้เคลียร์ภายใน 30 วันเนาะถ้าไม่มีใครมาเป็นเจ้าของหรือถอนออกไป เขาก็จะเผาทิ้งให้หมดนะครับไอ้จำนวนที่อยู่ในนั้นก็อยู่ประมาณเท่าไหร่200 กว่าปะอันนี้ผมจำ ได้ไม่ชัดนะ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนไปดูด้วยกัน อ่าฮะอ่าฮะ ตัวนี้นะครับ Terra Shuttle นะครับ Shuttle นะ ก็อยู่ในเนี้ย200 278,000 ล้าน LUNC เนาะที่อยู่ในนั้นนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ส่วน USDC ไม่แน่ใจ เพราะเขาไม่ได้ระบุว่า USDC มีเท่าไหร่ ที่อยู่ในนั้นนะครับ น่าจะเป็น LUNC ล้วนๆนะที่อยู่ในนี้ถ้าไม่มีเจ้าของก็ 200,000 กว่าล้านครับ ถูก burn ไปแน่นะ 200,000 กว่าล้านมีผลอะไรไหม มีครับ นี่ครับ มันคือก้อนบนนี้ 200,000 กว่าล้าน มีผลนะ แต่ก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้า 200,000 กว่าล้านนะ มันก็จะกลายเหลือไปเป็น 6.5 ล้านล้าน LUNC นั่นเองเนาะ นั่นแหละ ก็ถือว่าต้องรอดูนะครับว่าเขาจะ เคลื่อนไหวไปในทิศทางไหนต่อ เพราะว่าตอนนี้นะครับที่ผมตามข่าว LUNC อยู่นิ่งกริปนะ ไม่มีการอัปเดตแต่ ใดๆเลยนะครับ ก็เนี่ย วันที่ 7 นะครับ 31 นี้ รอดูว่าเขาจะเคลียร์จริงหรือเปล่าสำหรับ TFL ที่เขาจะต้องเผา address ของเขาเนี่ย อันนี้ก็คือตารางของเขานะ เป็น Terraform Lab นะครับ ที่เขาต้องเคลียร์หลังจากที่เขา โดนคำสั่งศาลมานะครับ และวันที่ 7 เนี่ย น่าจะ stop เลย ไม่แน่นะครับ แต่เขายังมี ระยะเวลาให้คนที่ถือเหรียญไปอีก 30 วัน ก็น่าจะนู่นนะครับ สิ้นเดือนสิงหาแน่นอน ผมดูทรงนะ อารมณ์เหมือน Terraform Lab เกมยื้อนะครับ แล้วก็ทำให้คนถือเหรียญนั้นใจคอแบบ <coughs> ต้องอดทนอ่ะต้องอดทน การที่ TFL ยื้ออย่างนี้นะครับ มันทำให้อะไรส่งผลกระทบอะไรในสิ่งที่ผมเห็น ก็คือ นี่ครับ transaction หรือการใช้งานของเชนน่ะมันนิ่ง หนึ่งสิ่งที่เจอคือทำไมมันถึงนิ่ง คนแต่ละคนรอเก็งกำไรอยู่ว่าถ้า TFL เผาอะราคามันจะดีดแน่นอน มันจะดีดแน่นอน มันจะสวิงมากๆนะครับ ถ้า TFL เผาแบบก้อนเบลอเบล่าอย่างเงี้ย ราคาสวิงแน่นอน คนรอจังหวะเทขายอยู่นะครับ และก็คนรอจังหวะที่เหรียญมันพุ่งอยู่นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้า TFL ยื้อมันก็จะนิ่งไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะไม่มีการเคลื่อนไหว 2 สิ่งที่มีผลกระทบก็คือถ้าคุณปรับเรื่อง ค่า tax ค่าแก๊สที่อยู่ใน chain หรือว่า นอก chain อีกนะครับ มันก็จะนิ่งไปกว่านี้อีกนะ การเผามันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะ มันจะทำให้การ burn total supply นั้นน้อยลง เพราะว่า เป็นผมเองผมก็ไม่พยายามโยกเหรียญ เพราะว่าค่า fee มันค่อนข้างเยอะ นะ ถ้าถือทิ้งก็ทิ้งไว้เลยนะครับ ถือทิ้งก็ทิ้งไว้เลยยาวๆนะครับ รอจนกว่าราคาที่คุณพอใจอ่ะคุณถึงจะถอนออกมา เพราะว่าคุณเสียค่าแก๊สทีหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะ มัน ถ้าคิดเป็นมูลค่าเหรียญเนาะสมมติว่าเหรียญมันดีดไป1ดอลลาร์อย่างเงี้ยสมมุตินะ สมมุติเฉยๆนะดีดไป1ดอลลาร์โดนค่าแก๊สไป3ถอนออกมา1ล้านเหรียญเนี่ย1ล้านเหรียญ LUNC อย่างเงี้ย ถอนออกจาก chain หรือถอนออกมาจาก staking ก็ตามนะครับ คุณโดนค่า tax ไป 1.5 อย่างเงี้ย ก็หายไปแล้วเท่าไหร่ หายไปแล้วเป็น 15,000นะครับ 15,000ตีว่า15,000เหรียญ LUNC ถ้าคิดเป็นมูลค่าเงินอีกก็ถ้าเหรียญนั้นถึง1ดอลลาร์เนี่ยก็15,000 15,000ดอลลาร์นะ อันนั้นแหละมันก็เลยทำให้นิ่งนะแต่อย่างว่าแหละถ้ามันไปถึงยอมเสียแค่นี้กับรับเงินไม่รู้จะกี่เท่าเนี่ยเขาก็ยอมเสียนะ แต่ถ้ามันไม่ไปเนี่ย มันก็ไม่คุ้มนะครับเหรียญเขาหายเนี่ยสู้เขาแบบถือ staking ไว้ก็เหรียญเขาก็เพิ่มทีละนิดทีละหน่อยก็ยังเพิ่มใช่ไหม อันนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับการที่โยกย้ายหรือว่ารอให้มันนิ่งๆไปก่อนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับว่าทำไมเหรียญมันไม่มีการเคลื่อนไหว chain เหรียญทำไมถึงมีการเผาน้อยนะในแต่ละวันแล้วก็ การเคลื่อนไหวใน chain อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันนิ่งทุกคนรออยู่ครับ ทุกคนรอ TFL เคลียร์นะครับรอ TFL burn เชื่อเลยนะครับเพื่อนหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ย ที่ชื่นชอบ LUNC เนี่ยแทบจะไม่เทขายกันเลยด้วยซ้ำนะ มีแต่จะหาเติมเพิ่มด้วยซ้ำนะครับ มันเลยไม่มีการเทขายสักเท่าไหร่นะครับมีแต่ซื้อเพิ่มนะ ส่วนราคาที่ย่อลงไปก็ผมก็ตีเลยแล้วกันนะผมคิดว่า มันเป็นการย่อตาม Bitcoin นะครับ พอย่อตาม Bitcoin คราวนี้มันย่อก็จริงครับแต่การ Bitcoin ขึ้นเขาไม่ขึ้นตามมาดีบางดี ตอนนี้ Bitcoin ดีดไป 67,000 67,000 68,000 เนาะLUNC บางทีก็แทบไม่กระดิกเหมือนกันนะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันนิ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนิ่งนะเนี่ย67 68เนี่ยก่อนหน้านี้พอเขาย่อก็ย่อตามเขานะ มันไม่ไปไหนต่อนะอันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็พิมพ์มาพูดคุยแล้วกัน นะ โอเคสำหรับ LUNC ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็มาดูสักนิดหนึ่งแล้วกันเรื่อง Proposal นะProposal ก็อย่างที่เห็นครับอย่างที่ทราบก็คือเว็บน่าจะ ไม่ไหวนะโดนตีตาว่าราคาสูงเกินไปนะครับสูงเกินเหตุนะในการเขียนเว็บไซต์ออกมานะครับ ก็น่าจะโดนตีตกไปนะครับ โดนตีตกไปซะเยอะเลยโดน No Visitor เยอะด้วยนะครับส่วนการอัปเดตนี่ก็คือฉลุยครับอัปเดตเนาะในตัวอัปเดตนี้ก็คือเป็นของ Genius Lab ด้วยนั่นแหละที่เขาอัปเดตเรื่องตัว Tag to Gas ที่ค้างไว้นะครับ พวกนี้นะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็รอเพียงแค่ เขาจะอัปเดตเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ เนี่ยครับณเวลาถอยหลังเนาะเหลือประมาณ1ชั่วโมงนะในการอัปเดตนะครับเชนอาจจะมีการหยุดบ้างนะครับ หรือว่าในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณสัก1ทุ่มหรือ2ทุ่มนะครับประมาณสัก2ทุ่มนะครับก็ใครใช้งานเชนก็อย่าพึ่งนะครับเพราะว่าเชนอาจจะมีการหยุดชะงักไปบ้างนะ อันนี้เขาออกมาพูดแล้วเนาะใน Commonwealth ว่าการอัปเดตครั้งนี้อาจจะมีการหยุดไปบ้างนะครับ หยุดชะงักเป็นในส่วนหนึ่งใครจะทำการโอนเหรียญย้ายเหรียญ unstake restaking หรือว่า staking ก็ตามนะครับก็อย่าพึ่งนะครับก็ให้ใช้งานช่วงก่อนหน้านั้นหรือหลังจากนั้นจะดีกว่านะครับ